สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบอ่า Anime Champions นะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับผมนะมาดูวิธีการผ่านอ่าโซโล่อิมนะครับผมนะหรือว่า raid อ่า solo solo raid อิมนะครับผมเนาะก็จริงๆมันก็มันจะมันจริงมันก็ไม่ได้มีวิธีการอะไรหรอกนะครับมันขึ้นกันอยู่กับทีมเราล้วนๆเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูทีมผมก่อนกันละกันนะครับผมตอนนี้คือผมมีเนี่ยอันนี้คือจัด damage เลยนะครับผมนะ damage ก็มีอุราฮาระนะครับผมนะ godly นะ damage ร้อย M นะครับผมนะ passive ก็ประมาณนี้นะครับผมนะมี Giant มีแบ็คโฮมผมพยายามจะหา passive ใหม่อยู่แต่มันก็ไม่มีปัญญานะครับผมนะไม่เอาสักที แล้วก็เอ่อ skin นะตีเร็วนะครับผมเนาะแล้วก็เอ่อ talent เอ ส นะครับโกโจนะครับผมนะก็มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร Giant snipe นะครับแล้วก็นี่ครับผมอ่า damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะสำหรับ skin นะครับแล้วก็ก้อนนะครับนะมีเอ่อ assassin กับ Giant นะครับผมแล้วก็ดาบตีเร็วนะครับผมนะประมาณนี้ แล้วก็กิยูนะครับผมนะเป็น cosmic ธรรมดานะครับผมเนาะก็เนี่ยผมมี assassin Giant นะครับ passive ตีเร็วนะครับผมเนาะแล้วก็อิจิโกะนะครับผมนะก็มีเอ่อ Giant แล้วก็ assassin นะครับผมแล้วก็ passive เอ่อ damage นะครับผมหกสิบเปอร์นะครับผมเนาะแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรตัวตัวใหม่นะครับผม mythic ใหม่เป็นขี้รัวนะครับผมนะก็เป็น assassin แล้วก็ Giant นะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมโง่ๆนะเพิ่ม damage สิบเพราะว่า raid มันยังไม่มานะครับผมเนาะเลยจะหา skin มันไม่ได้ โอเคแล้วก็ซูคุนะนะครับผมนะฮะนี่ครับผมก็หลักๆก็จะมีแบบว่า Giant กับ assassin นะครับผมนะนี่นะครับผมเนาะก็ damage อยู่ที่ สี่สิบ เอ็ม สี่สิบเจ็ด เอ็ม ห้าสิบสอง เอ็ม หกสิบหก เอ็ม นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบห้า เอ็ม แล้วก็ แปดสิบห้า เอ็ม แล้วก็ หนึ่งร้อย เอ็ม ประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ Harmony นะครับผมผมอยู่ที่ Harmony สามนะครับผมนะก็หลักๆก็คือเน้น Harmony ด้วยนะครับผมนะนี่คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมนะก็คือปกติแล้วเนี่ยคือมันจะไม่ผ่านนะครับผมแบบนี้นะคือเราต้องกินน้ำยาคูณสองเข้าไปด้วยนะคือผมถึงจะสามารถโซโล่ได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะกินให้ดูหนึ่งขวดนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปโซโล่ดูดีกว่านะว่าไหวหรือเปล่านะครับผมเนาะสำหรับทีมผมเนี่ยโซโล่อิมเลยนะครับด่าน Breach นะครับผมเนาะก็ คือไอ้ด่าน Hunter x Hunter ยังไม่มานะครับผมนะผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าสำหรับ Hunter x Hunter อิมนะครับผมเนาะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะมาว่าใครรู้บ้างใครใครมีข้อมูลบ้างคือแม่งมันจะอัปเดตสี่แล้วมั้งเนี่ยไม่มาสักที <laughs> เออ ไม่ได้หา skin กรเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะชิวๆครับผม ก็อย่างที่เห็นนะผมก็จะเน้นแบบเออเขาเรียกอะไร damage อันนึงแล้วก็เป็น assassin อันหนึ่งนะครับผมนะ passive นะครับผมหรือว่านิสัยของเขาเนาะเออก็จะได้แบบเน้นตีบอสแรงๆนะเพื่อที่ไปผ่านโซโล่นะครับผมเนาะเออสำคัญที่แบบว่ามี Black Hole กับอ่า passive ใหม่เนี่ย passive ดำใหม่ผมบอกเลยเชี่ยชิวผมบอกเลยโคตรโหดนี่ขนาดผมมีแค่ Giant กับอ่า assassin นะ เดี๋ยวดูว่าผ่านหรือเปล่า อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมนะสำหรับเอ่อโซโล่นะ ผมจะเก็บทุกกล่องเลยนะครับผมนะนี่ ชิวครับผมชิวไปเรื่อยๆนะเวลาเวลามีเหลือเฟือครับผม ไป เนี่ยไหลชิวไหลชิว คือคือผมทีมผมมันจะตีมอนธรรมดาช้านิดนึงนะเพราะว่า มันอย่างที่เห็นนะมันมันมี buff assassin นะครับผมนะเออ ทั้งทีมเลยเออเกือบทั้งทีมพูดงี้ดีกว่า buff buff assassin จะตีมอนธรรมดา กากนะครับผมนะเอาตรงเลยมันจะไปตีบอสโหดอันนี้ขนาดโดน nerf มาแล้วนะเออ โดน nerf มา จากเดิมมันเป็นสองบ้านเขาผมนะแต่ตอนนี้ก็เป็นแบบ หนึ่งจุดห้าป่ะผมไม่แน่ใจนะครับผมนะเออ ตอนนี้ใช้เวลาไปสามนาทีแล้วนะครับผมนะฮะมาตรงนี้
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping
โอเคเก็บกล่องครับผมชิวๆได้อะไรเนี่ย
So vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
โอ้ยัง
Waiting
อุ้ยได้ skin มานี่ครับผมสำหรับใครที่แบบว่าถามว่าเอ่อ skin อิจิโกะนะครับหาจากไหนนะครับนะก็ต้องลงด่าน hard ถึง อิม ขึ้นไปนะครับผมนะ hard กับ อิม นะครับผมนะต่ำกว่านี้คือไม่มีโอกาสได้แล้วเพราะว่ามันปรับมาใหม่แล้วนะครับผมนะอัปเดตมาใหม่
Choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
เดี๋ยวผมได้ skin อิจิโกะมาฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยเปิดดูทีเดียว เอ้ยเออมันมีประกาศหน้าหน้าออกด่านแล้วนี่หว่าเนี่ยผมประมาณนี้ ผมก็พยายามจะหาไอ้ passive ไอ้ไอ้เหรียญสุ่มเพราะว่าผมก็จะไปสุ่มไอ้อะไรวะ อุราฮาระผมให้เป็นแบบ passive ใหม่นะครับผมนะ แม่งไม่มาสักที เฮ้ยเหลืออีกตัว โอเคฮะใช้เวลาไปประมาณสี่นาทีกว่าแล้วนะฮะ ไหวปะเนี่ย เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาทีครับผม โอเคฮะ mini boss อันนี้ mini boss นะฮะเลือดแปดร้อย บี นะฮะไอ้เหี้ยขนาด mini boss นะเนี่ย
Of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue.
อุ้ยทำไมมันเด้งวะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
เนี่ยเหลือเวลา สิบเอ็ดนาทีครับผมนะน่าจะเหลือเวลาสักสิบนาทีนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวตีมอนเล็กๆอีกนี่หว่า
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
หลบไปฮะหลบไป
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong.
เรียบร้อย เหลือเวลาสิบนาทีนะครับผมนะ ตีมอนตรงนี้อีก
Make you sit, listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions.
พยายามทำให้อ่าเขาเรียกอะไรนะมอนมาตีตัวเดียวกันนะครับผมนะตีแยกมันเสียเวลาครับผม
Grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it.
เนี่ยพยายามให้มันตีตัวเดียวกัน
Tell you what to do, man, they don't know shit.
น่าจะเหลือเวลาสักสิบนาทีนะวิ่งไปถึงเอ้ยน่าจะสักเก้านาทีปะสิบนาทีอะโอเคฮะสิบนาทีกว่าจะวิ่งขึ้นไปก็สิบวิทันปะ
Even when you feel low, you can
ทันปะเนี่ย
go. Even when you feel slow, you can still go.
สิบวิ
When there's no hope, you can still go.
โอเคฮะเริ่มตีประมาณสิบนาทีพอดีนะครับผมนะเออโอเคก็ผมแนะนำนะครับให้วิ่งหลบเอานะครับผมสำหรับใครได้แบบว่า damage แบบเฉียดฉิวอะไรเงี้ยวิ่งหลบมันจะทำ damage ได้ไวกว่านะครับผมนะเออถ้าเราแบบยืน เอ เอฟ เค ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมีจุด เอ เอฟ เค ตรงไหนที่แบบบอสมัน skill ไม่โดนบ้างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอืมดูดิเลือดบอสแบบสามสามทีอ่ะสามจุดสามจุดสี่หกทีอ่ะคือแบบโหดมาก
Is a nice range, 'cause I grind through the
เนี่ยผมว่าชิวๆครับผม
pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and
แต่ว่า skill บอสตัวนี้มันก็ไม่ได้หลบยากขนาดนั้นนะฮะ
need. Your mind's got
ชิวๆ
ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go.
คือบอกเลยว่า patch นี้นะครับผมนะ Harmony สำคัญมากๆนะครับผมนะก็เขาเรียกว่าอะไรมันมัน buff ขึ้นมาอีกอ่ะคือแบบจากเดิมมันโหดอยู่แล้วมันก็ buff ขึ้นมาอีกว่าโคตรโหดเลยตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับผมนะบอสเนี่ยเห็นปะทันเหลือๆครับผมนะเวลาผมว่านะที่กรผมตัวใหญ่มากใหญ่สุดในทีมเลย <laughs> เดี๋ยวถ้ามีลิงนะน่าจะโหดนะลิงแบบ buff Giant
Gray matter like some batter
นี่เมื่อไหร่ไททันจะมาวะเรื่องไททันอะแล้วมี buff Giant ขึ้นอีกเชี่ย
Play that game, then you just might make a change.
ไททันหกสิบเมตร
Arrange all the bad to okay. Take the worst
buff Giant อีก <laughs> มันผมว่ามันน่าจะมาเป็นร่างคนนะตอนใช้ skill น่าจะเป็นร่างถ้ามันมาแบบว่าเป็นไททันมือมาเลยนี่เต็มแบบอะ
Push past all the pain and
นะตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมนะสองนาทีเกือบสองนาที
explore everything that you thought you
เลือดบอสก็เหลือหนึ่ง หนึ่งจุดสามทีนะครับผมเนาะ
low, you can still go. Even when you feel slow,
เนี่ยชิว
go.
ไหวชิว
No hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เนี่ยตอนนี้เลือดบอสก็เหลือ เก้าร้อย บี ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผ่านใช้เวลาประมาณสองนาทีสองนาทียี่สิบวินะครับผมตอนนี้
Still go. I never answer to no, man, I still go.
ผมว่าน่าจะใช้เวลาสักสามนาทีวะตีบอสอะ เหลือสามสิบวิทุกคน สามสิบวิผมว่าน่าจะเจ็ดนาทีน่าจะตายฮะ สิบเจ็ดวิสิบห้าวิ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
skill
I always take what I want and I always give it one hundred.
สิบวิ เร็วกรอบมันจะขึ้น
Don't need a bank, no, I'm funded.
แล้ว
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.
หกวิห้าวิ นี่ ตายนะครับผมนะ
Don't take for granted, stay humble.
เหลือด้วยนะครับ เวลาฮะ
Now wake up! It's time to look at the enemy.
นี่ครับผม นะก็วิธีการโซโล่นะครับผม นะก็ใช้น้ำยาคูณ
Look in the mirror if he is no friend to me.
สองนะใช้เวลา ทั้งหมดในการลงก็ประมาณ เกือบสิบนาทีนะครับผมนะ
It's not working out, maybe it's the chemistry.
เออเกือบสิบนาที
It's time to break up so I can make a better me.
โอเคเดี๋ยวไปลองดูดี กว่าว่าผมได้อะไรบ้างออก
Better believe in your mind, cause it's everything.
ดันปะ
You can mold, shape,
โอ้ เนี่ยได้มาห้าร้อยเหรียญนะครับผมนะอิมแม่งโหดนะแต่ว่าใช้เวลาสิบนาทีมันค่อนข้างจะนานไปนะครับผมนะเวลาไออิมเอ้ยด่านธรรมดานะครับผมแล้วก็ทีละสองร้อยสี่สิบกว่าสิบนาที เออก็พอๆกันนี่หว่าสิบนาที พอๆกันนะผมนะ เนี่ยได้ skin อิจิโกะมานะครับผมนะแล้วก็ได้เงินมาสามทีนะครับผมนะแล้วก็ damage เท่าไหร่ damage หกจุดเจ็ดห้าทีนะครับผมนะสำหรับตัวผมเนาะ ไอ ดี นี้โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะน้ำยายังไม่หมดผมก็เอาเวลาได้ไต่หอกันละกันนะครับผมแล้วก็ bye ผมนะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye